เอ๋ จ๊ะเอ๋ ลืมตาสิคะ ลืมตาสิคะ ทายดูสิ ทายดูสิหน้าผากนะ หน้าผากนะนิ่งหอกคัก
มอง
นิ่งหอก
มองกล้องด้วย
มองกล้อง มองกล้อง
จ๊ะ
อีหล่า อีหล่า อีหล่ามองกล้องเร็วๆ ลืมตาหน่อยค่ะ
เชอรี่บ่
น้องเชอ น้องเชอรี่ น้องเชอรี่ ลืมตาหน่อยค่ะ
จ๊ะเอ๋
ลืมตาหน่อยค่ะ จ๊ะเอ๋ ลืมตาหน่อยค่ะ เอ้ย น้องเชอ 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หลับ หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว
ทำตาปิบๆ
หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว น้องเชอหลับอีกแล้ว ลืมตา ลืมตา
ลืมตาดิ ลืมตาดิ
ลืมตาหน่อย
จ๊ะเอ๋
ลืมตาหน่อยแน่ ให้คุณปู่ถ่ายรูป ลืมตาหน่อย ลืมตาหน่อยค่ะ อีหล่าลืมตาหน่อยค่ะ ลืมตาหน่อยค่ะ ลืมตาหน่อย อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว ลืมตาหน่อยค่ะ ตาตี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  ตาตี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  ว้า เอ้ย ตาลูก ตาตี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  ว้าย ว้าย ลืมตาหน่อยค่ะ ลืมตาหน่อยค่ะ น่ะ ลืมตาแล้ว ลืมตาใหญ่ๆ หน่อย ลืมตาใหญ่ๆ หน่อย วาย วาย